สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ วันนี้กลับมาพบกันนะครับวันนี้เป็นวันจันทร์ นะครับวันที่ผมไลฟ์อยู่นะแต่วันที่เท่าไหร่ผมก็ลืมเหมือนกันน่าจะวันที่25มั้ง นะครับผม25มกราคม 2564นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็กลับมาพร้อมด้วยล้อของ Honda Accord นะครับตัวนี้จะเป็นตัว G9 นะครับเป็นตัว Minor นะครับของตัว Tech นะครับเป็นขอบ18นะครับรู้ได้ไงว่าเป็นตัว Minor นะครับเพราะว่าตัวแถบข้างในตรงเนี้ย นะครับถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยมันจะเป็นสีบรอนซ์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีรมดำ ก็คือมันไม่ถึงกับดำอ่ะมันจะออกสีเทานะครับ เป็นขอบ18นิ้วตรงรุ่น นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับ หลังล้อนะครับมีให้ดูไม้ตา Honda นะครับ นะครับตรงนี้เขียนว่า Honda Motor นะครับ Co Ltd นะครับผม นะครับ แล้วก็เป็นขอบ18นะครับกว้าง8นิ้ว นะครับเห็นไหมครับพอดีมือตากล้องเราสั่นนะครับผม กว้าง8นิ้ว นะครับชัดเจนนะครับอันนี้คือถ้าลูกค้าท่านใดมองหาล้อกว้างๆขอบ18นี่ตัวนี้ไม่ผิดหวัง นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นขนาด5รูมาตรฐาน นะครับใส่ได้กับรถ Honda 5รูทุกคันเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น Accord Civic CRV HRV Stream แล้วก็ Step Wagon นะครับใส่ได้หมด นะครับผม หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับนะครับร้านอยู่ เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตร นะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับ ร้านเราจะหยุดทุกวันพุธ นะครับวันอาทิตย์ร้านเราก็เปิดนะครับยังไงลูกค้าท่านใดถ้าว่างวันอาทิตย์ก็ มาที่ร้านเราได้นะครับแล้วเราเปิดบริการปกติ นะครับผมตัวนี้ นะครับถ้าเกิดเอาไปรัดยางเนี่ยล้อพร้อมยางผมขายอยู่ก็ 20,000 กว่าบาทแล้วแต่สภาพยางนะครับล้อสภาพสวยๆพร้อมใช้ นะครับผมก็คลิปนี้ผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้ นะครับล้อตัวนี้สวยๆนะครับในราคาไม่เกิน 30,000 นี้ได้แล้วไม่ใหม่เลย เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ